สัตว์ที่มันป่วยแล้วแล้วมัน อยู่ในช่วงที่เขาสิเขาหายป่วย แต่ว่าอาการบางอย่าง ของเขายังบ่ปกติ สุขภาพของเขายังบ่ปกติ สุขภาพของเขายังบ่ปกติเพราะฉะนั้นเขาต้องเฮ็ดให้เขาดูแลสุขภาพเขาให้เขาฟื้นให้ฟื้นกลับมาสู่สภาวะปกติ เร็วที่สุด เกษตรกรคนเลี้ยงสัตว์จังสิสูญเสียหน่อยที่สุดเนาะ
มันดูแล
ไป
ทุกมื้อทุกมื้อครับ
แล้วพอดี การฟื้นตัวกลับมาสู่ภาวะปกติมันก็ซ่ามันก็สิให้เขาสูญเสียสูญเสียรายได้สูญเสียหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในในช่วงการฟื้นฟูสุขภาพให้เขาเนี่ยเขาต้อง มีการ เน้นเรื่องการให้อาหาร อาหารจะต้องสมบูรณ์อาหารจะต้องเพียงพอแล้วก็ต้องมีอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมอาจจะเป็นพวก
ครับ
แร่ธาตุ
ครับ
แร่ธาตุก็ที่มีทั้งแร่ธาตุผงนะครับแร่ธาตุผงก็อาจจะเป็นพวกซีลีเนียมผงจังซี่เนาะเราก็ต้องหามาผสมเสริมให้เขากิน
ครับ ครับผม ครับ
กินเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยเป็นทุกวันทุกวันไป
ครับผม
แล้วก็แร่ธาตุก้อนนะครับซึ่งเขามีให้กินอยู่แล้วนี่ก็ถือว่านี่แล้วโอเคแล้วนะ
ครับ
ถ้าเรามีการให้แร่ธาตุเสริมอาหารเสริมแบบนี้ สัตว์ที่มันป่วยเขาก็สิฟื้นฟูกลับมาสู่สภาวะปกติได้เร็ว ความสมบูรณ์เขาก็สิเร็ว การกลับมาเป็นสัตว์สามารถผสมพันธุ์ก็ได้เร็วอัตราการผสมติดก็สิ ดีขึ้นจังซี่ไหม
ครับผม
ถ้าเขาปล่อยเขาไปตามธรรมชาติโดยที่ดูแลเขาบ่ดีนะ อ่า การกลับมาเป็นสัตว์หรือการหรือตัวที่กำลังเห็นให้นมอยู่เนี่ยน้ำนมกาสีลดกาสีหยังทำนองเนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีผลตอบแทนเขาก็สิดีเนาะ
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีการฉีดฉีดยาบำรุงฉีดยาบำรุงเช่นพวกวิตามิน
ครับ
เอ ดี อี อย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็สิมีการบำรุงเฮ็ดให้บำรุงระบบสืบพันธุ์เขาสมบูรณ์เร็วขึ้น พวกผิวหนังเขาก็สิกลับขึ้นมาสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นเนาะ
ครับผม
นี่คือการดูแลแล้วก็ที่การจัดการเกี่ยวกับคอกสัตว์เขาคือกันเนาะการป้องกันควบคุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่เกิดใหม่ ลูกศิษย์ลูกสัตว์ที่เกิดใหม่นี่ก็เขาก็ต้องระมัดระวังโดยการป้องกัน
แยกคอกครับ
กำจัดแมลงบางทีล่ะนะครับเขาก็ต้องป้องกันกำจัดแมลงเองแต่แมลงจะสิบ่กัดเขาเพราะว่า
แยก ครับ
อ่าทำแมลงไปกัดตัวที่เป็นโรคแล้วมากัดลูกสัตว์เขามันก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเพราะฉะนั้นเขาต้องระมัดระวังเนาะคอกเฮ็ดคอกที่มีมุงลวดมุงมุงแบบนั้นนะครับรักษาที่เราเฮ็ดลักษณะนั้นแหละ นะครับถูกต้องโดยการป้องกันอ่าบ่ให้แมลงมากัดเขาพวกแมลงดูดเลือดซึ่งมันเป็นพาหะของโรคเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องป้องกันไว้นะครับ
แยกลูกออกมาไว้ที่
อ่าแยกมาป้องกันโดยเฉพาะโดยเฉพาะลูกสัตว์เกิดใหม่สำคัญมาก
ครับผม
ถ้าเขาติดเชื้อแล้วอัตราการสูญเสียมันจะสูง
ครับ
มันบ่คือสัตว์ใหญ่ภูมิต้านทานเขาหน่อยเพราะนั้นเขาต้องระมัดระวังการป้องกันพวกนี้ มันเกิดประโยชน์เนาะอาจจะมีการฉีดพ่นสารเคมีบางอย่างกำจัดแมลงทำนองนี่หรือมีการสุมไฟอะไรยุ่งอะไรแมลงวันยามมื้อแลงอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็โอเคนี่คือวิธีการป้องกันแนะนำ
ครับผม
เขาต้องปฏิบัติเด้อ
ครับผม
มันยังค่อยสิได้ผล
ครับ
สมกับกิจกรรมเฮา
ครับ
เนาะเฮาเลี้ยงสัตว์เฮาก็ต้องหวังผลตอบแทน
ครับผม ครับ
นะครับถ้าเฮาดูแลดีปฏิบัติดีผลตอบแทนก็คุ้มค่า โอเคครับ
ครับผม